นี่
สามสองหนึ่ง
ครับอ่านี่หน้าจอนี้นะครับเรากำลังที่จะอธิบายในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เกษตรก้าวไกลตราหมวกเขียวครับแต่อธิบายแล้วเนี่ยเราต้องมีข้อมูลมาอ้างอิงมาเปรียบเทียบด้วยนะครับไม่งั้นแล้ว เกษตรกรหรือผู้ใช้ปุ๋ยเนี่ยจะไม่เชื่อถือได้นะครับผมยกตัวอย่างคร่าวๆเลยนะครับตอนนี้แต่เดิมนะครับ คนพี่น้องเกษตรกรจะถามว่าปุ๋ยของคุณเนี่ยเออมีส่วนผสมอะไรอย่างไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้พี่น้องส่วนใหญ่จะถามว่าธาตุอาหารในปุ๋ย NPK เนี่ยของคุณเท่าไหร่เฮ้ยมัน ผมไปใส่แล้วมันจะดีหรือเปล่านะผมก็เลยขออนุญาตอธิบายนะครับโดยเอาตารางคุณสมบัติของปุ๋ยอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ มันไม่ได้เขียนไว้ตรงนี้ว่ากรมวิชาการเกษตรครับแต่นี่คือของแท้ครับไปเปิดดูใน Google ได้ครับผมมาที่ตารางข้อที่ข้อที่เก้านะครับเรื่องของธาตุอาหารก่อน ธาตุอาหารหลักของปุ๋ยก็คือไนโตรเจนหรือตัว N นะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสหรือตัว P แล้วก็โพแทสเซียม หรือตัว K ครับ อันนี้คือเป็นธาตุอาหารหลักสามตัวนะครับ ที่ต้องมีอยู่แล้วคือปุ๋ยอินทรีย์นี่ไม่ใช่มีเฉพาะธาตุอาหารหลักนะครับยังมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมมากมายของกรมวิชาการเกษตรกำหนดว่าตัว N เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ตัว P ศูนย์จุดห้า ตัว K ศูนย์จุดห้า รวมแล้วตรงนี้ธาตุอาหารมีสองนะครับไม่ต่ำกว่าสองจึงจะเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ ในขณะที่นี่ตารางข้างฝาครับฝามือผมนะครับไม่ใช่ฝาผนังนะครับ <laughs> NPK นี่นะครับมันเป็นภาษาอังกฤษ N ตัว N เนี่ยอยู่ข้อที่สามครับ Total Nitrogen กี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า สองจุดสี่ ครับ ของกรมวิชาการกำหนดไว้ว่าหนึ่งไอ้นี่เกินแล้วนะครับหนึ่งตัวต่อไปครับตัว P ข้อสี่ครับ หกจุดเจ็ด หกจุดเจ็ด นะครับฟังไม่ผิด หกจุดเจ็ด กรมวิชาการกำหนดว่า ศูนย์จุดห้า ครับโอ้โห มาที่ตัวตัว K ครับ นี่ตัว K นะครับ สองจุดสี่ ของปุ๋ยเกษตรก้าวไกลในขณะที่กรมวิชาการครับ ศูนย์จุดห้า ถามว่าปุ๋ยเกษตรก้าวไกลมีธาตุอาหารสามตัว ตัวหลักเนี่ยสามตัวรวมเท่าไหร่คำตอบก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า ครับ สิบหนึ่งจุดห้า ครับ ในขณะที่ถ้าเรามองไปอีกว่าที่ปุ๋ยที่นิยมใช้กันในปัจจุบันกับทุเรียนอย่างเช่นอกสามสามเนี่ยมีธาตุอาหารแค่รวมแล้วแค่สิบสองใช่ไหมครับไอ้นี้เรียกว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง ชนชนเพดานครับชนเพดานอยู่ตรงนู้นเลยชนเพดานนะครับยังครับแค่นั้นยังไม่พอเรายังมีธาตุอาหารโดยเฉพาะไม่ใช่ธาตุอาหารนะครับในเรื่องของค่า จี ไอ โอ้ยังไม่โอ้มีมีหลายค่านะครับหลายหลายเนี่ย นี่ค่า จี ไอ ครับ ของของกรมวิชาการกำหนดว่ามาทางนี้เลยครับกล้องครับ ของกรมวิชาการกำหนดว่าไม่ต่ำค่า จี ไอ เนี่ยนี่คันย่อยสลายที่สมบูรณ์เนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กล้องไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่าครับในขณะที่ปุ๋ยเกษตรก้าวไกลนี่ครับอยู่ในข้อ สิบเอ็ด ครับค่า จี ไอ นะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ด ครับโอ้โห สูงเกือบสองเท่าตัว ความหมายตรงนี้คืออะไรครับความหมายตรงนี้ก็คือว่าการนำวัตถุดิบมาหมักมาย่อยสลายจนสมบูรณ์ไม่ใช่หมักกันแค่ สองสาม เดือนอันนี้หมักกันเป็นหนึ่งปีเหมือนเปรียบไปก็เหมือนการทำอาหารครับเหมือนปรุงอาหาร ถ้าเกิดคุณปรุงไม่สุกสุกๆดิบๆคนกินก็มีพิษมีโทษใช่ไหมครับอาจจะมีประโยงประยาตอันนี้ก็เหมือนกันพืชเอาไปกินในขณะที่การย่อยสลายไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะเกิดพิษเกิดพิษเกิดสารพิษนะครับคือปุ๋ยต้องไปย่อยกันอยู่อีกแทนที่จะมาช่วยพืชในการที่จะดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่า จี ไอ ตรงเนี้ยก็เลยสำคัญมากอยากให้ผู้ใช้หรือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ก่อนซื้อก็ดูว่าเออสูตรเรื่องของธาตุอาหารหรือเรื่องของค่าต่างๆเนี่ยมันมันมันดีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่ได้ว่าเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับนี่ยังไม่พอครับคุณสุภชัย
เอ้ยนี่
นี่ค่าพี เอช ครับค่า พี เอช
ค่า พี เอสก็
อยู่ข้อไหนครับ
ไอ้ค่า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  จี ไอ ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ จีไอนี่ค่า
เมื่อกี้จีไอ ครับ จีไอครับ
มันเกิด คิวมัดคิวมิดตรงนี้ใช่ไหมฮะที่ที่ที่เขาบอกที่เขาพูด
ใช่ครับ โอ้โหขอบคุณมากครับคุณสุภชัยเพราะว่ามีคนถามเหมือนกันนะ ค่า จี ไอ ตรงนี้นอกจากคือเป็นปุ๋ยหมักที่ย่อยสลายสมบูรณ์มันจะเกิดยูมัสแล้วก็ยูมิดด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรถามหากันมากครับในปุ๋ยอินทรีย์เกษตรก้าวไกลซาบัวเขียวเนี่ยเรามีตรงนี้อย่างครบครันเลยนะครับ